สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มจะมานำเสนอเรื่อง
ธรณีพิบัติภัย
ภัย
ภัย ภัย นี้เราจะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับ
แผ่นดินไหว
สึนามิ แผ่นดินถล่ม แผ่นดินทรุด หลุมยุบ
น้ำท่วมภัยแล้ง เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะแทมแทมแทม
ธรณีพิบัติภัย กรมทรัพยากรธรณีให้ความหมายของคำว่า พิบัติภัยทางธรณีไว้ว่า พิบัติภัยทางธรณี คือภัยทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา โดยเกิดขึ้นแบบฉับพลันและรุนแรง ทำให้เกิดความเสียหายได้ เช่น ดินถล่ม แผ่นดินไหว คลื่นสึนามิ หลุมยุบ เป็นต้น
แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมีผลกระทบร้ายแรงต่อชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์เป็นบริเวณกว้าง
แผ่นดินไหว นับว่าเป็นพิบัติภัยทางธรณีที่มีความรุนแรงมากที่สุด สร้างความสูญเสียได้มากที่สุด เนื่องจากเป็นพิบัติภัยทางธรรมชาติที่พยากรณ์ได้ยากที่สุด จากการบันทึกสถิติการเกิดขึ้นแผ่นดินไหวพบว่า บนโลกของเราเกิดแผ่นดินไหวบ่อยมาก ในแต่ละปีจะมีแผ่นดินไหวขนาดเล็กที่มนุษย์ไม่รู้สึก เกิดขึ้นนับล้านครั้ง จนกล่าวได้ว่า ในวินาทีนี้ ก็อาจจะเกิดแผ่นดินไหวอยู่ที่ใดสักแห่งบนโลกใบนี้ก็อาจเป็นไปได้
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแผ่นดินไหวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคลื่นสึนามินะคะ ซึ่งคลื่นสึนามินะคะ เป็นคลื่นที่มีขนาดใหญ่นะคะ เกิดขึ้นในมหาสมุทรและเคลื่อนที่เข้าสู่ชายฝั่งนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
สึนามิเป็นคำที่ยอมรับกันทั่วไปว่าหมายถึง คลื่นยักษ์ที่มีความยาวคลื่นเท่ากับหรือมากกว่า 100 กิโลเมตรขึ้นไป ที่ก่อให้เกิดภัยพิบัติอย่างใหญ่หลวงต่อชีวิตและทรัพย์สินของมนุษย์ การเกิดคลื่นสึนามิส่วนใหญ่มีสาเหตุจากการเคลื่อนตัวของพื้นทะเลในแนวดิ่งบริเวณรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งก่อให้เกิดแนวรอยเลื่อนมีพลังอันเป็นแหล่งกำเนิดของแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ หลังจากนั้นพื้นมหาสมุทรบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวจะพยายามกลับสู่สมดุล ภายหลังจากการยกตัวอย่างฉับพลันของพื้นมหาสมุทร จึงทำให้มวลน้ำ ทะเลถูกยกขึ้นอย่างทันทีทันใดเช่นกัน นอกจากนี้คลื่นสึนามิยังอาจเกิดขึ้นโดยสาเหตุอื่น ๆ ได้ เช่น 1. การระเบิดภูเขาจนมวลส่วนมากของภูเขาเลื่อนลงสู่มหาสมุทร 2. การระเบิดอย่างรุนแรงของภูเขาไฟใต้ทะเล 3. ดินถล่มที่พื้นท้องทะเล 4. การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ใต้ทะเล มาตรการการป้องกันภัยจากสึนามิ 1. ขณะที่อยู่บริเวณชายฝั่ง เมื่อรู้สึกว่ามีแผ่นดินไหว หรือพบว่าระดับน้ำทะเลลดลงมากผิดปกติ ให้รีบอพยพไปยังบริเวณที่สูงทันที 2. เมื่อได้รับฟังประกาศจากทางการเกี่ยวกับการเกิดแผ่นดินไหวในทะเล ให้เตรียมรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดสึนามิตามมาได้ 3. เมื่อทราบข่าวว่าจะเกิดสึนามิเข้าพัดหา ถ้าอยู่ในเรือซึ่งจอดอยู่ในท่าเรือให้รีบนำเรือออกไปกลางทะเล เป็นต้น
ค่ะสำหรับแผ่นดินถล่มนะคะ คือการเคลื่อนที่มวลดินหรือหิน ซึ่ง ตกลงมาจากลาดเขา ด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ
แผ่นดินถล่ม คือการเคลื่อนที่ของมวลดินหรือหิน ลงมาตามลาดเขาด้วยอิทธิพลแรงโน้มถ่วงของโลก โดยปกติดินถล่มที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ส่วนใหญ่น้ำจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดดินถล่มเสมอ โดยน้ำจะเป็นตัวลดแรงต้านทานในการเคลื่อนที่ของมวลดินหรือหิน อีกทั้งยังทำให้ดินที่เป็นของแข็งอยู่ในลักษณะที่เป็นของไหลได้
ค่ะ การเกิดแผ่นดินทรุดนะคะ เนื่องจากการเอาของแข็งนะคะออกจากดินค่ะ เช่นการทำเหมืองแร่นะคะ ผลที่จะเกิดขึ้นก็คือ เวลาถ้าหากฝนตกในบริเวณนั้นๆนะคะ จะเกิดน้ำขังมากกว่าบริเวณอื่นๆค่ะ
แผ่นดินทรุด สาเหตุสำคัญที่ทำให้แผ่นดินทรุด คือชั้นดินเกิดการยุบตัว เนื่องจากน้ำในดินถูกความเค้นกดอัดทะลักออกไป ตัวอย่างเช่น ชั้นดินเหนียวเนื้อนิ่ม เมื่อมีการสูบน้ำบาดาลมาใช้นานๆ ระดับน้ำบาดาลลดลงเป็นเวลานาน ชั้นดินเหนียวมีการหดตัว เนื่องจากไม่มีความดันจากการกดอัด หลุมยุบ คือธรณีพิบัติภัยประเภทหนึ่งที่มีลักษณะ พื้นผิวพังทลายเป็นหลุม ซึ่งเกิดจากหินตะกอนที่มีองค์ประกอบทางเคมีจำพวกคาร์บอเนต หลุมยุบ เป็นปรากฏการณ์ที่ดินยุบตัวลงเป็นหลุมลึก และมีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้งแต่ 1 ถึง 200 เมตร ลึกตั้งแต่ 1 เมตร จนถึงขนาดใหญ่กว่า 20 เมตร ปัจจัยที่ทำให้เกิดหลุมยุบ 1. พื้นที่นั้นเป็นบริเวณที่มีหินปูนรองรับอยู่ในระดับตื้น 2. มีโพรงหรือถ้ำใต้ดิน 3. มีตะกอนดิน ปิดทับบาง 4. มีการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำใต้ดิน 5. มีรอยแตกที่เพดานโพรงใต้ดิน
เป็น
ค่ะน้ำท่วม สาเหตุที่สำคัญที่ทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับสภาพท้องที่และความวิปริตผันแปรของธรรมชาตินะคะ
น้ำท่วม คือน้ำที่ตกลงบนแผ่นดินบางส่วนจะไหลตามผิวโลก ไหลตามไหล่เขาเป็นแผ่นบางๆ ไหลรวมกันในร่องเขา ไหลรวมเป็นลำธารสายใหญ่จนเป็นแม่น้ำต่อไป น้ำที่ไหลผ่านร่องน้ำทุกขนาดมีชื่อเรียกว่าน้ำท่า โดยทั่วไปพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งได้รับบริเวณน้ำท่าที่ไหลเข้ามาในร่องน้ำมากเกินไปความสามารถของร่องน้ำที่บรรจุน้ำได้ ทำให้เกิดน้ำท่วม ชนิดของน้ำท่วมสามารถแบ่งได้สองประเภทใหญ่คือ น้ำป่าไหลหลาก และน้ำท่วมบริเวณปลายน้ำ
ค่ะสำหรับภัยแล้งก็คือภัยที่เกิดจากการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง เป็นเวลานานจะก่อให้เกิดความแห้งแล้งและส่งผลต่อชุมชนค่ะ
ภัยแล้ง ภัยแล้ง หมายถึงภัยที่เกิดจากการขาดแคลนน้ำในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นเวลานาน จนก่อให้เกิดความแห้งแล้งและส่งผลกระทบต่อชุมชน ในประเทศไทยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งมาก ได้แก่ บริเวณตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง แม้ธรณีพิบัติภัยจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่การดำเนินชีวิตของมนุษย์เป็นตัวเร่งปรากฏการณ์ธรรมชาติเหล่านี้ให้เร็วขึ้น หรือรุนแรงมากขึ้น เพราะเหตุผลที่แท้จริงของความสูญเสียที่เกิดจากธรณีพิบัติเหล่านี้คือมนุษย์ และการดำรงชีวิตของมนุษย์ที่เอาเปรียบธรรมชาติ เอาเปรียบสิ่งมีชีวิตทุกชนิด หรือแม้แต่เอาเปรียบมนุษย์ด้วยกันเอง
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับธรณีพิบัติภัย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นไงบ้างคะสำหรับการนำเสนอของพวกเรา หวังว่าการนำเสนอของพวกเราครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ธรณีพิบัติภัย คณะผู้จัดทำ 1. นางสาวพิชามญณุ์ จำเริญ เลขที่ 19 2. นางสาววันวิสาข์ จรรยากรณ์ เลขที่ 22 3. นางสาวนนท์ธิชา ณ หนองคาย เลขที่ 25 4. นางสาววิชญาพร ศิริเสง เลขที่ 34 5. นางสาวสุกัญญา บุญหยาด เลขที่ 36 6. นางสาวรัตติกาล ฉันไชย์ เลขที่ 39 7. นางสาวปิยวดี อิ้มคำ เลขที่ 45 เสนอ ครูโชติ อำนาจบุดดี โรงเรียนนารีนุกูล อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
แล้ววันนี้พวกเราจะมานำเสนอความรู้เกี่ยวกับ
แผ่นดินไหว
สึนามิ
นำเสนอความรู้เกี่ยวกับ
แผ่นดินไหว
สึนามิ
แผ่นดินถล่ม
แผ่นดิน
แล้ววันนี้เราจะนำเสนอความรู้เกี่ยวกับ
แผ่นดินไหว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนจากกลุ่มจะมานำเสนอเรื่อง
ธรณีภัยพิบัติ
พระ